สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะแสดงการทำ Toggle Heading Toggle Heading ก็จะเป็นการทำย่อขยายเนื้อหาที่อยู่ในส่วนของ Heading หรือว่าในส่วนของหัวข้อเรื่อง เป็นการผสมระหว่าง Heading กับ Toggle list นะครับ ใน Heading เนี่ยมันจะมีอยู่ สาม ระดับด้วยกัน ขนาดใหญ่สุด ขนาดกลาง แล้วก็ขนาดเล็ก เราสามารถจะทำ Heading เนี่ยให้ย่อขยายข้อมูลก็ได้นะครับ ในการทำ Heading ให้เราพิมพ์ slash ลงไป ถ้าต้องการให้ Heading ใหญ่สุดให้พิมพ์คำว่า หนึ่ง จากนั้นเราก็ไปเลือกที่ Toggle Heading หนึ่ง อันนี้จะเป็นหัวข้อเรื่องที่ใหญ่สุดนะครับ หลังจากนั้นเราก็พิมพ์หัวข้อเรื่องลงไป จากนั้นนะครับเมื่อเราต้องการจะพิมพ์เนื้อหาในส่วนของ Heading นี้เพื่อใช้สำหรับซ่อนได้นะครับ ให้เราคลิกลูกศรลงมา จากนั้นก็พิมพ์เนื้อหาลงไปนะครับ จากนั้นเราก็สามารถจะกด Enter เพื่อขึ้นบรรทัดใหม่ลงไปได้นะครับ ตราบใดที่ตัวลูกศรเนี่ยยังชี้ลงอยู่ ข้อมูลที่อยู่ด้านในเนี่ยก็สามารถจะย่อขยายได้นะครับ หลังจากที่เราพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถจะคลิกไปที่ลูกศรเพื่อย่อขยายข้อมูลได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระดับแรกนะครับ ระดับที่สองนะครับก็คือ Toggle Heading สอง เราก็พิมพ์ slash ลงไปแล้วก็ตามด้วย สอง นะครับ จากนั้นก็คลิกไปที่ Toggle Heading สอง อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อขนาดกลางนะครับ หลังจากที่สร้างมาแล้วนะครับ ให้เราพิมพ์หัวข้อเรื่องลงไป แล้วก็ไปคลิกลูกศรชี้ลง แล้วก็พิมพ์เนื้อหาด้านในลงไปนะครับครับพิมพ์เสร็จเราก็สามารถจะย่อขยายได้ เมื่อต้องการจะพิมพ์เนื้อหาเพิ่มเข้าไปนะครับ ให้เราคลิกไปที่ลูกศรให้แสดงเนื้อหาด้านในก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ท้ายข้อความแล้วก็กด Enter นะครับครับนี่ก็จะเป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับ การทำก็จะทำได้ สาม แบบนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งก็คือ slash สาม ก็คือสำหรับ heading ขนาดระดับที่สามนะครับ หรือว่าระดับเล็กสุด ครับนี่ก็จะเป็นการทำ Toggle Heading นะครับ หลังจากที่เราทำไปแบบนี้แล้วนะครับ นอกจากเราจะไปคลิกที่ลูกศรแล้วก็พิมพ์เนื้อหาเข้าไปนะครับ เราสามารถจะพิมพ์อยู่ที่ด้านนอกก็ได้นะครับ แบบนี้เวลาที่เราต้องการจะเพิ่มเนื้อหาเข้าไปด้านในให้เราคลิกลูกศรลงก่อน จากนั้นให้เราคลิกที่ หก จุดนะครับ แล้วก็ลากเข้าไปวางแบบนี้นะครับ ให้ก่อนที่จะวางให้สังเกตนะครับ มันก็จะมีเส้นสีฟ้าๆสองเส้นนะครับ เส้นสั้นๆกับเส้นยาวๆแบบนี้ เมื่อเราวางปุ๊บนะครับ ก็จะเป็นเนื้อหาที่อยู่ด้านใน Toggle Heading นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นเส้นยาวๆเส้นเดียวเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับ เวลาที่เราไปวางแล้วเนี่ยมันจะไม่ซ่อนอยู่ด้านใน ต้องให้เป็นสองเส้นแล้วก็คือเส้นสั้นกับเส้นยาวแล้วก็วางเนี่ยมันจะก็จะเป็นเนื้อหาที่อยู่ใน Toggle Heading นะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ติดนะครับ เราก็สามารถจะลากไปวางให้มันติดติดกันแบบนี้ได้นะครับ และอันนี้เพิ่มเติมนะครับ ในกรณีที่เราต้องการจะทำสารบัญให้กับ Toggle Heading นะครับ เราก็ทำได้โดยการพิมพ์ slash toc เข้าไปนะครับ นี่ก็จะเป็นการทำสารบัญอย่างง่ายๆนะครับ มันก็จะใช้ heading ต่างๆนะครับที่อยู่ด้านล่างนี้มาทำเป็นหัวข้อนะครับ อันนี้ก็จะเป็น heading หนึ่ง heading สอง heading สาม นะครับ การทำสารบัญหรือว่า table of content เนี่ยก็ทำได้ทั้ง toggle heading แล้วก็ heading ปกตินะครับ ครับนี่ก็จะเป็นการทำ toggle heading ใน Notion